จะมี
น้องภูมิทำไมนะ
อยากไปดูแล้วปวดฉี่ปวดฉี่
หรอตื่นเต้นเหรอป่ะป้าตักพาไป ไปเอาบัตรให้พี่เขาเลยลูก กำลังจะเข้าโรงหนังแล้วนะคะ ทั้งหมด4คนค่ะให้พี่เข้าไปเลย
ไป
ค่ะปาขึ้นไปเลยลูกค่อยๆเดิน
ไปเยี่ยวกันไหม ลงสาม
เราลง 3เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนลูก
โน่นโน่น เฮ้ยเมื่อวานมาลงสองเว้ย
น้องภูมิไปเดี๋ยวไปตักถ่ายรูปไง
เมื่อวานดูของ
ไปกันแล้วนะคะ เด็กๆโหพร้อมป๊อปคอร์นอันใหญ่1อัน พี่ภูมิจะเข้าห้องน้ำไหมลูก
ไม่เข้า
ป้าตักถือให้ก็ได้ นี่ห้องน้ำอยู่ซ้ายมือลูก ไปเองได้ไหม
ไปไปไป
นั่งรอก่อนลูก